กลัวสู้จีนไม่ได้ New Tesla Model 3 2025 ปรับราคาถูกลง แถมวิ่งได้ไกลมากขึ้น 750 กิโลเมตร
โซคูฟิล์มผู้นำฟิล์มเซรามิกรถยนต์และอาคาร tesla เจาะจงโซคูฟิล์ม Black Secret ที่สุดของฟิล์มเซรามิกรถไฟฟ้า EV
คลิปนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับ Tesla Model 3 MY 2025 ที่จะนำเข้าทั้งคัน จะพาไล่ดูตั้งแต่ขนาดตัวถัง ขุมพลัง ระบบชาร์จ อุปกรณ์มาตรฐาน ไปจนถึงรุ่นใหม่ Long Range RWD ที่วิ่งไกลสุด 750 กิโลเมตรกันเลยครับ เริ่มที่ขนาดและมิติตัวถัง Tesla Model 3 My 2025 มีความยาวอยู่ที่ 4,720 มิลลิเมตร ความกว้างอยู่ที่ 1,933 มิลลิเมตร ความสูงอยู่ที่ 1,441 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,875 มิลลิเมตร ความสูงใต้ท้องรถ 138 มิลลิเมตร ซึ่งน้ำหนักตัวรถในรุ่น RWD 1,761 กิโลกรัม รุ่น Long Range AWD 1,824 กิโลกรัม โดยรวมตัวถังยังคงเอกลักษณ์สปอร์ตซีดานทรงลู่ลม เหมาะทั้งการขับขี่ในเมืองและทางไกล ทางด้านขุมพลังและสมรรถนะ Tesla Model 3 My 2025 มีหลายรุ่นให้เลือกครับ 1. รุ่น RWD มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวที่ล้อหลัง พละกำลังสูงสุด 347 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ LFP กราไฟต์ 57.5 กิโลวัตต์อาวชาร์จไฟ AC สูงสุด 7.6 กิโลวัตต์ การชาร์จ DC สูงสุด 250 กิโลวัตต์ ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน 6.1 วินาที วิ่งได้ระยะทางไกลสุด 520 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP รุ่น Long Range RWD อันนี้คือตัวใหม่เลยนะครับ มอเตอร์ไฟฟ้า 1 ตัวที่ล้อหลัง พละกำลัง 347 แรงม้า แรงบิด 420 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ NMC กราไฟต์ 75 กิโลวัตต์ฮาวทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายใน 5.2 วินาที วิ่งได้ไกลสุดมากถึง 750 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP เลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า Long Range นะครับ ก็จะวิ่งได้ไกลกว่ารุ่น RWD ธรรมดา 3 Long Range AWD มอเตอร์กำลังไฟฟ้า 2 ตัวหน้าและหลัง ให้พละกำลังสูงสุด 441 แรงม้า แรงบิด 493 นิวตันเมตร แบตเตอรี่ 75 กิโลวัตต์ฮาวทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภายใน 4.4 วินาที วิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 660 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน WLTP รุ่น Performance มอเตอร์ไฟฟ้า 2 ตัว พละกำลังสูงสุด 460 แรงม้า ทำความเร็ว 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้ภายในแค่ 3.1 วินาที ซึ่งมีความเร็วสูงสุด 262 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และวิ่งด้วยระยะทางไกลสุด 571 กิโลเมตร รุ่น Performance นี่นะครับจะวิ่งได้ไกลกว่า แต่ระยะทางก็สั้นกว่า เพราะว่ามันมีมอเตอร์ 2 ตัวครับ ต้องบอกเลยนะครับว่าสมรรถนะในแต่ละรุ่นเขาปรับให้ตอบโจทย์ทั้งคนที่อยากขับสนุก และคนที่อยากวิ่งทางไกลสบายๆปกติแล้วแบรนด์ Tesla เนี่ยแทบจะไม่ได้บอกสเปคของแบตเตอรี่เลยนะครับ แต่ช่อง TOPMAN ของเราได้ไปค้นคว้าไปหามาฝากท่านผู้ชมจนได้ โดยอ้างอิงจากระยะทางแต่ละรุ่นที่วิ่งได้จริง และมีการทดสอบจริงๆนะครับ มาดูทางด้านระบบชาร์จกันบ้างนะครับ ระบบชาร์จของ Tesla Model 3 My 2025 รองรับการชาร์จ AC บ้านสูงสุด 7.6 ถึง 11.5 กิโลวัตต์ อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ ส่วนทางด้าน DC Fast Charge สูงสุดอยู่ที่ 250 กิโลวัตต์ ซึ่งหมายความว่าสามารถชาร์จจาก 20-80%ได้ในเวลาอันรวดเร็ว ไม่เกิน 20-30 นาที ซึ่งขึ้นอยู่กับรุ่นและสภาพแบตเตอรี่ แต่สำหรับผู้ที่ขับขี่ทางไกล และได้เลือกรุ่น Long Range RWD ซึ่งวิ่งได้ไกลสูงสุดถึง 750 กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งทำให้เราไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทางเลยนะครับ มาดูทางด้านอุปกรณ์มาตรฐาน และฟีเจอร์ที่เด็ดๆของรุ่นนี้กันครับ เริ่มที่ไฟหน้าแบบ LED Auto High Beam ไฟท้าย LED ล้อขนาด 18-19 นิ้ว กระจกอะคูสติกรอบคัน กระจกมองข้างปรับและพับไฟฟ้า พร้อม memory ช่องเก็บสัมภาระหน้ารถ 88 ลิตร และฝาท้ายไฟฟ้า ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติ พวงมาลัยปรับไฟฟ้า 4 ทิศทาง หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 15.4 นิ้ว พร้อมระบบ Navigation และ Voice Command ระบบปรับอากาศแยกซ้ายขวา พร้อม Dock Mode และ Camp Mode เบาะไฟฟ้าพร้อม memory และระบบปรับดันหลัง หลังคากระจก Panoramic Roof และแน่นอนครับ ยังมี Autopilot แบบยกระดับ EAP และ Full Self Driving สำหรับคนที่อยากทดลองการขับขี่อัตโนมัติของ Tesla ครับ Tesla Model 3 My 2025 จะมีสีตัวถังให้เลือกทั้งหมด 6 สี 1 สีขาวเพิ่มเงิน 50,000 บาท 2 สีดำ สีนี้ไม่ต้องเพิ่มเงินครับ 3 สีเทาเพิ่มเงิน 75,000 บาท 4 สีแดงเพิ่มเงิน 85,000 บาท 5 สีน้ำเงินเพิ่มเงิน 50,000 บาท 6 สีเงิน อันนี้ถือเป็นสีใหม่นะครับ เพิ่มเงิน 85,000 บาท และ Tesla Model 3 My 2025 จะมีภายในห้องโดยสารเลือกได้ 2 สี คือสีดำและสีขาวสลับดำซึ่งสีขาวสลับดำต้องเพิ่มเงิน 50,000 บาท ก็เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทั้งคนที่ชอบทั้งโทนเรียบและโทนหรูสปอร์ตเลยนะครับ เลือกได้ตามใจทั้งสีภายนอกและสีภายใน โดยรถรุ่นนี้มาพร้อมกันรับประกันคุณภาพตัวรถ 4 ปีหรือ 80,000 กิโลเมตร และการรับประกันมอเตอร์และแบตเตอรี่สูงสุด 8 ปี แล้วแต่รุ่นนะครับ สรุปและราคาที่จะวางจำหน่าย ซึ่งราคานี้เป็นราคาพิเศษที่ลดลงมาแล้วนะครับสำหรับ Tesla Model 3 My 2025 เริ่มที่รุ่น RWD 1,439,000 บาท Long Range RWD ซึ่งตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ราคา 1,599,000 บาท รุ่น Long Range AWD 1,799,000 บาท และรุ่น Performance 2,099,000 บาท เป็นยังไงกันบ้างครับ การลดราคาของ Tesla ในครั้งนี้น่าสนใจหรือเปล่า แถมยังมีการแก้เกมเพิ่มรุ่นใหม่ Long Range RWD ที่มีการปรับปรุงเรื่องระยะวิ่งที่เพิ่มขึ้น กล้องมองภาพด้านหน้า การไฟเลี้ยวใหม่ และปรับราคารุ่นก่อนหน้าให้ถูกลง ซึ่งรถรุ่นนี้ยังคงรักษาคุณภาพ และเทคโนโลยีตามมาตรฐานของ Tesla ไว้อย่างครบถ้วน พร้อมสมรรถนะและฟีเจอร์ที่ล้ำสมัยตามแบบฉบับของ Tesla ถ้าคุณกำลังมองหาซีดานไฟฟ้าทั้งวิ่งไกลทั้งชาร์จเร็ว แถมยังรองรับระบบขับอัตโนมัติเต็มรูปแบบ Tesla Model 3 My 2025 รุ่นนี้อาจตอบโจทย์คุณในทุกด้านครับ และทั้ง 4 รุ่นนี้คุณคิดเห็นยังไงกันบ้าง คิดว่ารุ่นไหนคุ้มสุดก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ และฝากกดติดตามหรือกด Subscribe ช่อง TOPMAN Channel ที่จะพาคุณล้ำไปข้างหน้าก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ